เอ่อสวัสดีครับอันนี้ผมมาคุยกับพี่โมนะครับมาฝากปล่อยเช่าคอนโดลุมพินีนิด้านะครับก็อ่าสวัสดีครับพี่โม
สวัสดีค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับฝากเช่าครับผม
ก็ก็คือคุยกับคุณพัฒอะค่ะเมื่อวันอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแบบต้องการปล่อยเช่าคอนโด
ครับ
นิด้าเสรีไทยแล้วก็คุยกันแล้วก็ ประมาณวันอังคาร คุณพัฒก็ไปถ่ายรูปเนาะ
ครับ
ไปถ่ายรูปคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ วันพฤหัส คุณพัฒก็หาลูกค้าให้เลยอะค่ะ
ครับ
แล้วแล้ววันนี้วันเสาร์คุณพัดก็มาทำสัญญาเลยค่ะ คืองงมากอะแบบเร็วมากเร็วแบบไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะงงงก็ยังยังงงๆอยู่ว่าทำไมเร็วขนาดนี้ยังไม่ทันตั้งตัวจริงๆค่ะ
อ๋อครับผมแล้วเรื่องการบริการเอกเรื่องเอกสารเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมครับพี่
ก็โอเคมากค่ะรวดเร็วมากเลยค่ะ
อืมครับผม
รวดเร็วจนตกใจมากเลยว่า process ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์จบเลยค่ะไม่ไม่เกินจริงๆนะคะประมาณเราเริ่มกันเมื่อวันวันอาทิตย์แล้ววันนี้วันเสาร์เออประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมโอเคครับเราผมจะรบกวนพี่โมลองแบบอ่า ชักชวนเลยชักชวนแบบว่าถ้าได้ไหมพี่แบบว่า ถ้าใครจะฝาก
อ๋อแนะนำเลยค่ะ
ครับ
คือคือไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะก็คือเหมือนมีแบบคนแนะนำมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แบบคือบริการดีมากแล้วก็แบบคุยดีแล้วแบบ แบบบริการดีมากแล้วก็จัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าจริงๆโมเองค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ชิโมก็มีธุรกิจส่วนตัว
ใช่ใช่ค่อนข้างยุ่งเลยค่ะไม่มีเวลาอันนี้เป็นที่เราคุยกันครั้งแรกคือครั้งนี้ที่มาเจอตัวกันก็คือเซ็นสัญเซ็นสัญญาเลยค่ะ
ครับว่าคือก่อนหน้าเนี้โทรศัพท์คุยกันตลอดเพิ่งมาเจอกันวันที่เอาสัญญามาให้พี่โมเซ็นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันเนี้ยคือพี่โมเซ็นฝ่ายเดียวนะครับเพราะเพราะเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพี่โมไม่ว่างผมก็ต้องเอาเอกสารเนี่ยไปให้ทางลูกค้าเซ็นแล้วค่อยส่งเอกสารให้พี่โมอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะก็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 ไว้ใจเลยก็คือแบบ ก็คือปล่อยให้คุณพัดเป็นคนจัดการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับยังไงขอบคุณพี่โมมากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ประมาณนี้ <chuckles>